ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะและในคลิปนี้ผมก็เอากันดั้ม Wing Endless Waltz มารีวิวให้เพื่อนดูว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับก็ ก่อนอื่นเลยผมทำคลิปเปิดกล่อง Double O Quantum ไปนะใครที่รออยู่ก็รออีกแป๊บนะเพราะว่าพอดีตอนนั้นนะผมต่อเจ้าตัวนี้อยู่ครึ่งทางแล้ว Double O Quantum มันเข้ามาผมก็เลยไปทำคลิปเปิดกล่องก่อนนะแล้วก็กลับมาประกอบตัวนี้นะครับแล้ววันนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับก็ อ่า ออกตัวก่อนเลยว่าผมเป็นคนชอบกันดั้มวิงตัวนี้นะเออในบรรดาที่มันมีประมาณ สามสี่ ร่างใช่ไหมเออตัวเนี้ยผมชอบดีไซน์ตัวนี้ที่สุดเลยนะครับก็ชอบตรงไหนชอบตรงปีกมันนั่นแหละ ปีกที่มันดูแบบว่ามีสีสันนะครับแล้วก็ดูมีรายละเอียดปีกที่ค่อนข้างเป็น หุ่นยนต์เออนะครับอย่างปีกนกผมว่ามันดูเป็นเทพนิยายไปนิดนึงนะผมไม่ชอบนะครับตัวนี้ผมว่าเท่สุดแล้วนะ อ่ะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมก็จะสรุปตรงนี้ไว้เช่นเคยนะครับสั้นๆนะสำหรับคนที่ไม่อยากเข้าไปดูอะไรยาวๆเยอะๆกว่านี้นะครับก็เอาง่ายๆเลยก็คือการประกอบ ถือว่าง่ายนะครับถือว่าง่าย แล้วก็ ข้อต่อถือว่าใช้ได้นะครับข้อต่อถือว่าโอเคนะครับ คือขยับอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีนะฮะส่วน เนื้อพลาสติกตัวนี้สวยเลยนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับรวมๆแล้วคือผมว่าออกไปในทางที่ ดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันดีมากแล้วนะแต่ถือว่าดีสำหรับงานจีนตัวนี้อ่ะเอาไว้แค่นี้ส่วนรายละเอียดยังไงถ้าอยากรู้ก็ติดตามในคลิปต่อได้เลยครับอ่ะก่อนไปชมคลิปกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Gunplaman ไปด้วยนะฮะตอนนี้ช่องเราครบ หนึ่งพัน ซับอย่างที่ผมเคยสัญญาไว้ผมก็จะมีของรางวัลมาแจกอีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนตอนแรกก็จะเอาเป็นหัวกันดั้มที่เป็นถังป๊อปคอร์น นะฮะตอนนี้รู้สึกว่าหาง่ายมากนะครับใครๆก็ซื้อได้เพราะเขาผลิตมาเยอะมากนะฮะ ก็เลยไม่เอาดีกว่าเอาอะไรที่มันหายากกว่านี้หน่อยดีกว่านะครับแต่ขอไปหาก่อนนะฮะอ่ะโอเคก็ชมคลิปกันต่อได้เลยครับ อ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่า Action Base ที่ติดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ของตัวมันนะครับ Action Base นั้นเป็นของบันไดนะแต่ Action ของมันจริงๆต้องเป็นตัวนี้นะครับนี่ ก็ผมขี้เกียจประกอบนะผมก็เลยไม่ใช้มันก็เลยใช้อันที่ผมมีไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้มันมีอุปกรณ์อะไรมาให้อีกนะฮะก็ อ่าอย่างแรกเลย ก็ที่เห็นกันบ่อยๆก็คือ Beam Saber นะฮะหนึ่งคู่นี่หนึ่งคู่นะครับ Beam Saber นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ตัวเนี้ย ไอ้ด้ามมันเนี่ยเอาไปเก็บกับตรงใต้ชิวมันได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะนะก็ Beam Saber หนึ่งคู่นะครับต่อไปก็จะเป็น ไอเนี่ยมันมีชื่อนะมันเป็น เหมือน ที่บรรจุ เรียกง่ายว่ามันเป็นกระสุนของตัวปืนมันดีกว่านะครับไอตัวเนี้ยนะครับมันให้มาทั้งหมดสิบลูกนะครับแต่ให้มันให้เราประกอบแค่เก้าลูกเออนะฮะเพราะว่ามัน เรียกว่ามันเอามาติดจริงๆอ่ะแค่เก้าลูกก็คืออยู่ที่เนี่ยสาม สามนะครับแล้วก็อยู่ที่ปืนอีกสามนะฮะ แล้วมันก็จะเหลือหนึ่งลูกนะเปล่าๆหนึ่งลูกนะครับเก็บไว้กันหายแล้วกันนะครับหนึ่งอัน ก็อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับมันจะติดอยู่ที่แขนของตัวหุ่นนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับตามรูปที่ผมถ่ายไปนะทั้งสองข้างเลย นะครับก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะการออกรบของกันดั้มวิงตัวเนี้ยในหนึ่งครั้งอ่ะมันจะใช้ปืนได้สามนัดนะฮะมันก็เลยมีตัวเนี้ยเป็นตัว อ่าเหมือนเป็นกระสุนเพิ่มติดเข้ามาที่ตัวมันนะครับทำให้ออกรบครั้งหนึ่งอ่ะใช้ได้เก้านัดเออนะครับ นะ ผมขออภัยจริงๆนะผมจำชื่อไม่ได้นะผมอุตส่าห์ไปหาข้อมูลมานะ อ่ะแล้วก็มี ชิวนะครับมีชิว นะหนึ่งอันนะครับ ก็ผมไม่ได้ติด decal เลยนะครับมันเลยดูโล้นๆไปหน่อยเนาะก็เช่นเคยนะผมจะขายนะผมก็เลยไม่ติดนะครับเผื่อคนเอาไปทำสีนะฮะก็ชิวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็น เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำเป็นหัวยานได้นะฮะ ก็แล้วก็ยังเก็บ beam saber ได้ตรงนี้นะครับอ่ะว่าแล้วผมถอดให้ดูเลยนะครับ ก็เราก็ดึง ดึงไอ้ตัวด้ามมันออกมานะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะฮะ นี่ นะ เป็นที่เก็บ beam saber นั่นเองนะครับนะก็ชิวแค่นี้เนาะแล้วก็อุปกรณ์ ของมันชิ้นสุดท้ายก็คือเป็นอ่าเป็นปืนมันอะเป็นปืนมันอะเป็นอะไร beam วะ นะฮะผมก็จำชื่อไม่ได้อีกแล้วขออภัยจริงนะครับก็นี่นะฮะตามที่ผมบอกไปมันจะมีมันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่สามอันติดอยู่ที่ปืนนะครับหนึ่งอ่ะในการออกรบหนึ่งครั้ง มันจะเอาไปได้แค่สามอันแบบนี้ที่ติดกับปืนนะเออนะครับก็ตรงนี้สารภาพเลยว่าผมทำให้มือมันถือตรง เอางี้อ่ะผมตอบผมตอบผิดหรือเปล่าไม่รู้เพราะคู่มือมันบอกแค่นี้นะครับการประกอบ ไอ้ตรงที่เป็นด้ามที่มันเอาไว้สำหรับจับจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะฮะผมพยายามเอามือเข้าไปใส่ตรงนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ ผมทำเรียกว่าไงอ่ะ ผมแอคท่าให้มันถือปืนเปล่าๆไม่ได้นะครับที่เห็นในรูปอ่ะคือมันติดกับโล่ไปแล้วนะครับมันติดกับโล่แบบนี้นะ แล้วถึงแล้วแล้วผมถึงเอาเข้าไปติดกับตัวหุ่นได้นะครับแบบนี้ เห็นไหม เพราะว่าตอนที่เป็นหัวยานนะมันก็อยู่ท่านี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าเป็นยานยังไงนะตัวเนี้ยไม่ยากนะอ่ะ ก็ จบไปครับกับอาวุธที่มันให้มานะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็น มือนะฮะ ให้มาสามคู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกนะครับเป็นมือเป็นมือที่กลางนิ้วนะครับหรือแบมือนั่นเองนะครับหนึ่งคู่นะ แล้วก็ คู่ต่อไปก็จะเป็น มือที่เหมือนเอาไว้ถืออาวุธอะแต่ผมทำไม่ได้จริงๆอะเนี่ยคู่หนึ่งนะครับ เห็นไม่ชัดเนาะ เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนมี มีอ่ามีเดือยอยู่ตรงกลางมือนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนจะมีมีเดือยเอาไว้เสียบอะแต่ในอาวุธอะมันไม่มีที่เสียบเดือยนะฮะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งอะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่แค่ไม่มีเดือยตรงกลางนะฮะ เป็นมือที่เอาไว้เหมือนถืออาวุธนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะเขาให้หลังมือกับนิ้วโป้งมาแค่คู่เดียวนะครับแล้วก็เอานิ้วสี่อันเนี่ยสี่นิ้วเนี้ยเปลี่ยนกลับเข้าไปเวลาเล่น ก็อุปกรณ์มัน มีเพียงเท่านี้นะครับและเราก็มาคุยกันต่อเรื่อง รายละเอียดของตัวนี้ดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะก็ เราคุยเรื่องอะไรก่อนดีเอาเป็นว่า เรื่องการประกอบก่อนละกันตัวนี้นะครับการประกอบมันถือว่าไม่ยากนะครับเพราะว่า ชิ้นส่วน นะอย่างเช่นตรงช่วงขานะครับมันมันใช้แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ เหมือนกับว่านะผมเดานะเหมือนกับว่าเขาก๊อปมาจากตัว Hi-Res ใช่ไหมตัว Hi-Res อ่ะมันทำโครงมันทำโครงเป็นอ่าสำเร็จมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แค่เอาเกราะมาติดตัวเนี้ยเขาก๊อปมาค่อนข้างใกล้เคียงตรงที่ว่าตรงขาเนี่ยมันจะมีโครงเลย เป็นเหมือนพลาสติกสองชิ้นประกบกันแล้วเป็นโครงขาเลยนะครับแล้วก็เอาเกราะมาติดแค่นี้เองซึ่งเกราะชิ้นขาชิ้นเนี้ยสีขาวเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันนะครับยาวๆเลย นะฮะใส่เข้าไปปึ้งเป็นขาเลยแล้วก็สีเทาอีกชิ้นหนึ่งข้างหน้าข้างหลังปิดแค่นี้ก็คือจบแล้วนะฮะตรงขาตรงนี้เรียกว่ามีแค่ประมาณ สี่ห้า ชิ้นเองนะครับมันจึงประกอบง่ายนะแต่ มันกลับทำชิ้นเล็กๆที่เรียกว่าเล็กเล็กจนไม่น่าทำมานะครับอย่างตรง ยกตัวอย่างตรงไหนดีเนี่ยตรงหน้าอกนะฮะเห็นสีเขียวตรงนี้ เล็กมากๆเลยนะฮะเล็กมากๆเลยแล้วก็ตรงข้อมือ นะครับ ข้อมือเนี่ย ไอตัวนี้ก็เล็กมากเลยเรียกว่าไงอะเล็กจนแบบว่าอื้อหือคนนิ้วอ้วนๆนี่จับลำบากเลยนะครับ เล็กมากแล้วมันก็ หลุดมือกระเด็นหลายรอบอะนะครับดีนะที่หาเจอนะไม่ได้หายนะ <laughs> นะครับแล้วก็ การประกอบอ่าเรียกว่าตัวชิ้นงานดีกว่าตัวชิ้นงาน ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าตีไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น undergrade นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นรอยต่อเอ้ยรอยตัดนะฮะพูดผิดเราจะไม่ค่อยเห็นรอยตัดมันเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันเป็น undergrade เยอะมากนะฮะตัวนี้ผมผมว่าตัวนี้ สวยตรงนี้แหละนะครับมันมันดีงามตรงเนี้ยพอประกอบมาแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดมานั่งมองหารอยตัดอะแทบไม่เห็นเลยนะฮะ ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับอ่าแล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องจุดขยับตัวนี้นะครับจุดขยับตัวเนี้ย ก็เป็นเหมือนตัว Wing Hi-Res ที่เป็นปีกนกนะครับเพราะว่าเท่าที่จำไม่ผิดอะคือแขนนะครับ ขานะฮะแล้วก็ตรงช่วงประมาณช่วงตัวเนี่ย เหมือนกับ Hi-Res ตัวปีกนกเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะฮะ นะแต่ที่ ที่แตกต่างกันหลักๆก็คือปีกใช่ไหมซึ่งอันนี้ผมมองว่าปีกตัวนี้มันมันทำมาสวยนะครับมันสามารถที่จะแบบขยับได้เยอะนะครับปีกมันเหมือนไม่มีอะไรนะตัวเนี้ยนะฮะเป็นแบนแต่ก็ยังมีแอบซ่อนจุดขยับมาไว้บ้างนะครับแล้วก็ตรงนี้ นี่ นะครับแล้วก็ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวปีกตรงกลางเนี่ยมันยังสามารถงอได้ระดับหนึ่งนะฮะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้แค่นี้เอง นะ ซึ่ง ก็คือ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้เป็น wing form ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมชอบตรงปีกมันเนี่ยแหละนะฮะมันสวยดี <laughs> มันสีมันเยอะดีนะครับนะ แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องพลาสติกของตัวนี้ที่ผมพูดไปตอนเปิดกล่องนะครับว่าทำมา สวยนะฮะเนื้อเนียนซึ่งพอผมนั่งต่อแล้วเนี่ย ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าสีพลาสติกตัวนี้มันสวยจริงๆนะฮะและที่สำคัญอย่างที่บอกไปมันเป็น undergrade นะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีรอยตัด ให้เห็นเท่าไหร่นะฮะนี่สวยงามเลยแต่ชิ้นส่วนค่อนข้างหลวมนะครับมันก็มีไม่กี่ชิ้นนะฮะอย่างเช่นตรงอ่าตรงข้างหัวนะครับไอไอไอตรงคล้ายๆกับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าชิ้นส่วนนี้นะครับหลุดง่ายนะ กาวไปเลยซึ่งผมมากาวนะฮะตัวนี้ผมผมขี้เกียจมานั่งคอยแบบขยับแล้วก็หลุดผมก็เลยกาวไปเลยแล้วก็ตรง ไหนอีกว่าที่กาวไป อ่ะชิ้นนี้ชิ้นนี้สองชิ้นนี้ หลุดง่ายมากนะครับเหมือนตัวไฮเลทที่เป็นปีกนกเลยหลุดง่ายผมก็เลยกาวมันไปเลยนะครับอันนี้แต่ถามว่าถอดได้ไหมแค่สะกิด เรียกว่าไงอะแค่งัดเบาๆดีกว่าแค่งัดเบาๆมันก็ออกแล้วแต่ถ้าเราจับขยับหุ่นเล่นอะมันก็ไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเราไม่ทากาวเลย คุณแค่จับลำตัวมันแค่เอามือเข้าไปสอดแค่นี้มันก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นไหนอีกที่กาวอ่าชิ้นนี้ชิ้นสีขาวตรงข้างเอวเนี่ยหลุด เรียกว่าไม่มีอะไรล็อกเลยนะครับมันแค่วางเฉยๆผมผมก็เลยแต้มกาวไปหน่อยนึง เพื่อเอาไว้ เวลาผมขยับถ่ายรูปมันจะได้ไม่หลุดง่ายนะฮะ นะครับชิ้นนี้ ก็เนี่ยชิ้นหลักๆที่มันหลุดง่ายๆก็มีประมาณนี้แหละครับอ๋อแล้วตรงแขนตรงนี้ก็หลุดง่ายนะตรงเนี้ย หลุดออกจากตรงนี้ง่ายนะครับแต่เวลาเราขยับมันอะเราก็พยายามจับประคองมันแบบนี้นะครับแล้วก็บิดไปบิดมานะ ก็มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับ ก็ชิ้นส่วนที่หลวมๆมันของของตัวเนี้ยมันก็มีแค่นี้แหละครับนะถือว่าไม่เยอะเนาะ รับได้นะครับสำหรับคนที่ ซื้อไปแล้วแบบไม่ได้ซีเรียสนะครับแค่ต่อแล้วก็ตั้งเฉยๆไม่ได้มาขยับเล่นบ่อยๆโอเคเลยตัวเนี้ย ผมโคตรสวยเลยแม่งเป็นคะแนนส่วนตัวเลย มันเป็นคะแนนส่วนตัวผมซะมากกว่านะที่ว่าตัวนี้มันสวยมันสวยกว่าตัวร่างอื่นนะ เอาละฮะทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะทำการแปลงร่างมันเป็น Burst Mode ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆจับมันมาเป็นท่านี้ก่อนนะครับเป็นท่ายืนตรงเป็นท่านอนดีกว่า นะครับเหยียดตรงทุกอย่างนะครับขาเขยเหยียดตรงให้หมดเลยนะครับให้เป็นสภาพนี้ก่อนเนาะ พอเราได้แบบนี้เราก็วางไว้ก่อนนะครับเอาตัวหุ่นวางไว้ก่อน แล้วเราก็เออเราก็ถอดปีกมันออกมาออกนะฮะ เตรียมไว้ก่อนนะครับ เตรียมเอาไว้ก่อน นี่สองอันนะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวชิวนะครับซึ่งเราจะมาทำเป็นหัวยานนะครับกับตัวปืนนะครับตัวไรเฟิลมันเนี่ย อ่ะ นะฮะมันเรียก Buster Beam หรือเปล่าผม <laughs> จำไม่ได้นะอ่ะก็เอาอันเนี้ยมานะครับเตรียมนะครับเตรียมอย่างแรกเลยให้เราเอาโล่เนี่ยหรือชิลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อนผมลืมต้องถอดนี้ออกก่อนนะฮะให้มีแค่ตัวนี้นะเออ แล้วก็ยืดตัวนี้ออกมาไว้ก่อนเลย แบบนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ท่านี้นะครับ ให้เราเอาชิลนะฮะเข้ามาติดกับตัว อ๋อลืมถอดนี้อีก ถอดนี้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้คืออะไรคือตัวนี้มันจะติดกับแขนเวลาเราถือชิลนะฮะ เอาออกไปก่อนนะครับ เอาชิลกับตัวปืนมาเสียบเข้าหากันตรงนี้นะครับ อ่าได้อย่างนี้แล้วนะก็เอาวางไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาตัวหุ่นมานะครับที่เราทำท่านี้เนาะ ก็คือมันจะขยับตรงหัวไหล่นะครับโดยการให้เรานะครับดึงหัวไหล่ออกมาหนึ่ง step นะครับแล้วพับลง ดูนะฮะ นี่เห็นไหมมันจะมีตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันรูดออกมาได้นะครับแล้วก็พับลงนะครับ เดี๋ยวเราจัดตรงนี้ดีๆก่อน แล้วก็พับเก็บเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหม นะครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อย่าให้ติดแขนสิ อ่ะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะเอาหลุด ทีนี้ก็กาวได้นะ กาวไปเลยนะ นี่นะครับ มันจะได้ท่านี้นะฮะ อ่า พอได้ท่านี้เสร็จปุ๊บ ให้เราคว่ำหน้ามันลงนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้ก่อน เอาปีกมันก่อนนะครับ มาใส่แทน มาใส่คืนที่มันนะฮะ เรียกว่าถ้าใครถนัดอ่ะ ก็ไม่ต้องถอดปีกมันก็ได้นะครับ ตอนแรกนะ เอาใส่ปีกมันกลับไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาตัวชิวเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ กลับเข้ามาเสียบโดยเอาตรงเนี้ยนะฮะที่เป็นเดือยเสียบเข้าไปที่หลังมันตรงนี้นะครับ นี่ ได้อย่างนี้แล้วนะฮะ แล้วก็พลิกขึ้นมานะครับ เอาตัวที่ผมถอดออกมาเมื่อกี้เนี่ยใส่กลับเข้าไปที่เดิมตรงนี้ ปิด เรียกว่าเอาเอามาใส่ปิดหน้าหน้ามันดีกว่า นะฮะ นี่ นะครับ มันจะได้แบบนี้ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการทำเป็น Bird Mode ของตัวนี้นะฮะ อ่า ส่วนตรงปีกเนี่ยใครจะตัดแต่งยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถขยับเล่นได้นะฮะ ปีกมันยังสามารถกางได้อีกอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้น Action Base ดีกว่า อ๋อ ผมลืมไปนะครับ มีจุดนึงนะฮะ คือตรงแขนนะครับ มันสามารถเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปติดตั้งได้นะ เนี่ย เอาตัวนี้เข้าไปติดตั้งได้นะครับ โดยที่คุณจะต้องพลิกแขนมันกลับลงมาก่อนนะฮะ นี่ เอาดูข้างนี้ดีกว่านะครับ คือแขนมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม กระดกปีกไปก่อน นะฮะ ให้เราทำการพลิกแขนมันลงมาก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า นะ แล้วก็เอาไอเนี่ยเข้ามาติดกับเข้าไปนะฮะ มือดีๆ อ่า นี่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  นะครับ อีกด้านหนึ่งด้วย แล้วเราก็จัด ทรงมันนะครับ ให้เข้าที่เข้าทางไป เอาอย่างที่เราคิดว่ามันสวยนะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Bird Mode นะฮะ ยาวจัดปืนไปตีจากหลังแล้ว อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ มันงอเลยเห็นไหมไปฟาดกระชากหลังทีเดียว นี่ อาจจะดูเบี้ยวๆไปหน่อยนะครับนะฮะต่อไม่สวยนะอ่ะตรงนี้มันก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะไปจัดให้มันสวยงามแค่ไหนนะผมทำให้ดูโดยประมาณนะ ว่ามันทำเป็นยานได้นะครับอ่า เอาละ อ่ะก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Gundam Wing Endless Waltz ตัวนี้นะครับ ถูกใจเพื่อนๆแค่ไหน มากน้อยยังไง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Gunplaman ไว้ด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ครบ หนึ่งพัน Subscriber แล้วตามที่ผมสัญญาไว้ก็คือผมจะมีของรางวัล มาแจกอีกแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ